สวัสดีครับพ่อพี่น้องผู้กำลังรับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับ พอดีวันนี้ผมมาบ้านไกลๆกับบ้านผมนะบ้านลำเพิ่นนะครับตำบล กุดคาคีมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับบ้าน พี่ชายผมเนาะเพิ่นบ่ได้แฟนอยู่นี่นะครับ พอดีเพิ่นให้ผมนำมาเบิ่งไอ้งัวเพิ่นนะครับมันคลอดลูกแล้ว <laughs> ลูกมันตายนะครับเนาะแล้วก็น้องก็บ่ออกนะครับผมก็เลยแวะมาเบิ่งให้นะครับแล้วก็ พอดีมาเห็นงัวอยู่คอกข้างๆนะครับงัว หน้าเพิ่นนะครับ งัว ญาติทางแฟนเพิ่นนะครับเพิ่น ข้อที่ผมก็ทายลงหลายเทื่ออยู่นะครับ พอดีมาเห็น ลูกสาวอ็อกฟอร์ดนะครับนี่ตัวนี้แม่เขาเนาะพี่น้องเบิ่งแม่เขา งัว16 เดือนนะครับลูกสาวอ็อกฟอร์ดเด้อนะครับเบิ่งแม่ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวผมไปทายลูกให้เบิ่ง เพิ่นได้มา30,000นะครับ ท้อง8 เดือนนะครับเพิ่นซื้อมา30,000นะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาคลอดได้16 เดือนแล้วนะครับลูกเขานะครับก็แสดงว่า ซื้อมาได้7 เดือนกว่าแล้วนะครับราคา30,000พี่น้อง งัวหัวลุนๆ <laughs> เบิ่งครับ คอเพิ่นก็สิล้มๆแน่นะครับก็จ้อยแน่นะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีหัวอาหารให้กินนะเพิ่นมีแต่หญ้าให้กินนะครับกินหญ้ากินเฟี้ยง นะครับ ตัวนี้ผมก็ เพิ่นให้มาฉีดยาพยาธิเนาะระวังกันนะฉีดยาพยาธิไปแล้วนะครับ ก็เลยเอานะครับไทยผลงานของอ็อกฟอร์ดนะครับกับแม่ หัวลุนๆนะครับเบิ่ง เป็นออกเหลืองนะครับแม่เหลืองนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่มีคลิปนะครับบ่มีเครื่อง เป็นแม่ เครื่องบ่มีนะครับมีหูมีปานดำนิดนึงนะครับ เบิ่งแม่เพิ่นก่อนนะครับ โตก็ยาวดีอยู่พี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวล่ะลูกเพิ่นมา นี่ครับ <laughs> มาเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ เบิ่งครับ16 เดือนนะครับเบิ่ง โอ้ หางครับเบิ่งหาง หางนี่ซ้ำงมมือผมเลยนะครับ สุดๆเลยนะครับเนาะ โอ้ย นะครับอ็อกฟอร์ดนะครับ เจ้าของเก่าเพิ่นจำเป็นต้องขายนะครับเพราะว่าลูก เคยลูกยังเพิ่นให้ขายเนาะเพิ่น อาจจะผู้เฒ่าเนาะครับเพิ่นก็บ่ไหว เพิ่นก็เลย <laughs> ให้ขายเนาะครับเพิ่นผสมอ็อกฟอร์ดไว้เนาะครับ สุดๆเลยเนาะครับเบิ่งเนาะครับโอ้ย เบิ่งครับ ลอง เบิ่งเนาะสูงก็ โอ้ 130เลยล่ะคือนะครับความสูงนี่ผมมันใหญ่คักอยู่นะครับปานงวดเถิกนะครับผมว่ามันบัก KF31 แล้ว มันเป็นตัวผู้เด้ว่ามันตัวผู้ KF31 นะครับมันระดับนี้นะครับแม่ก็บ่ปานใดนะครับ โอ้เดี๋ยวผ้าขี้ริ้วห่อทองอีหลีนะครับ จะได้ยังขายว่า 30,000 คือว่าแล้วครับช่วงราคามันจังซี่นะครับพี่น้อง โอ้ อ็อกฟอร์ดนะครับ หัวเพิ่นก็ใส่น้ำยาแต้มเอานะครับตั้งแต่ได้อาทิตย์นึงนะครับคลอดมาได้อาทิตย์นึงเพิ่นก็ใส่ยาแต้มจี้เขานะครับเพิ่นจี้ไว้นะครับก็ โอ้แหลมปิดลิดอย่างดีเลยนะครับ เบิ่ง ออกคลิป นะครับก็ บางคนว่าให้พวกอ็อกฟอร์ดให้ลูกออกมาแบบสีสิบ่ดีปานใดนะครับแต่ว่าตัวนี้ถือว่าผ่านนะครับเพราะแม่เขาออกเหลืองนะครับบ่มีเครื่องนะครับ แต่ว่า ลูกออกมานะครับแดงเครื่องนะครับ เบิ่ง น้ำไตก็พอดีนะครับ สุดๆเลยนะครับ เอ้ย เบิ่งแผ่นหลังเลยพี่น้อง หลังกว้าง โอ้ สุดๆเลยนะครับ ผลงานอ็อกฟอร์ดนะครับกับแม่จ้อยๆนะครับเพิ่นบ่มีหัวอาหารมันกินนะครับแบบแม่นี่น่าจะเป็นงัวที่ส่งนมนะครับน่าจะนมแบบ ให้ลูกเบิดเลยนะครับมันก็มีจังซี่นะครับแม่แบบ หันเลี้ยงบ่ถึงอีหลีนี่จ้อยแห้งนะครับเขาสิส่งนมมาให้ลูกเบิดเลยนะครับเขาจะบ่แพงไว้ให้เจ้าของให้งัวบ่ได้แพงคิงนะครับ ให้ลูกเบิดเลยนะครับ สุดๆเลยนะครับผ้าขี้ริ้วห่อทองนะครับ ลูกสาวอ็อกฟอร์ดนะครับ นะครับเบิ่งแม่เขาอีก <laughs> นะครับเดี๋ยวนี้น้ำหนักลูกก็สิซ้ำแม่แหละ <laughs> ว่าข้างนี้ย้อนแสงนะครับข้างนี้ย้อนแสงเนี่ย โอ้นะครับมันไปพ่อแบบที่เขาว่าเอามาขายให้นี่บ่เชื่อนะครับว่ามันเป็นแม่กับลูกกัน ตัวนี้คือมาคลอดอยู่นี่เลยนะครับ เบิ่ง นมก็เต่าบ่ใหญ่นะครับแต่ว่าหัวนมเขาสิพอดีพอดี เดี๋ยวเบิ่งทางท้ายนิดนึง เบิ่งนะครับเบิ่งถ่ายเพิ่นก็ถ่ายก็สิฮักๆแน่เนาะครับ แม่นี่เดี๋ยวนี้ผมว่าแม่นตามที่ราคาที่เขาหาซื้อเดี๋ยวนี้ผมว่ามันบ่ถึงหมื่นเนาะครับ <laughs> ตามที่นายฮ้อยมาให้ซุมื้อนี้ เบิ่งแบบถ่ายฮักๆนะครับจ้อยๆจังซี่นะครับ เพราะว่าที่ผมถ่ายลงคลิปไอ้ที่ว่าอันเกินไปหัวหน้าน่ะก็ <laughs> แม่ใหญ่กว่านี้นะครับสูง150บวกนะครับ เขาให้ 12,000 นะครับ <laughs> อันเปรียบเทียบแบบจังเสียนได้พี่น้องเลย แต่ว่าบัดมาเห็นลูกเขานี่โอ้สุดยอดลูกโตที่3นะครับตามที่เจ้าของเพิ่นว่านะครับ เบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งลักษณะงัวเนาะครับเห็นจังซี่ก็อ่ะจำไว้นะครับเบิ่งเอาเนาะครับผู้ใดที่เลี้ยงงัวเนาะครับเพื่อไปพัฒนาเนาะครับ เห็นนำตลาดก็เอาลองๆเอาไปเสี่ยงเบิ่งก็ได้เอาไปผสมเอาไปเลี้ยงเบิ่งเนาะครับให้ลูกนี่ถือว่าคักอยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับ เอามาเบิ่งลูกอีกเนาะครับเบิ่ง งามคัก เลี้ยงนี่หนาดีเลิกดี นี่คักคือสิแน่แท้ล่ะ
หัวก็แหลมจิ๊บเลย หัวก็ยังหัวแหลมจิ๊บเลย
สุดๆเลยนะครับเนาะ
กินน้ำเองเอง
โอ้นะครับ เห็นของเขาแล้วของเจ้าของคือยังดีแท้ล่ะ นะของผมก็อ็อกฟอร์ดด้วยกันนะครับน้องเมษานะครับ ก็กำลังได้3 เดือนกว่านะครับ โยว่าโถ อ่ะนะครับคลิปนี้ก็เอาประมาณนี้นะครับ มาฉีดยาให้เพื่อนแล้วก็เห็น <laughs> มันก็ตะเงิดเนาะครับเนาะแม่แบบจังซี่เนาะครับให้ลูกแบบ ทิ่มแม่ไปเลยเนาะครับก็เกินไปเนาะครับผ้าขี้ริ้วห่อทองเนาะครับแต่ว่าตอนท้องเขาอาจจะงามอยู่เนาะครับอ้วนแต่ตอนอ้วนมันก็อาจจะบ่คือว่าแหละงัวอ้วนมันก็งามเนาะครับ แต่ว่า คลอดออกมาก็ธรรมดาเนาะครับมันก็จ่อยนี่เอา คลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้นะครับสำหรับผู้ที่เข้าเบิ่งใหม่นะครับ เป็นกำลังใจกับเพื่อนคลิปเนาะเอาคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก็สวัสดีครับ